ทำไมวันนี้มันตื่นเต้นจังเลยครับ
จริงๆอ่ะ
ไม่เหมือน
ตารางงานครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าแน่นเอียดมากเลย
ตารางงานครึ่งปีหลัง แน่นเอียดไหม <laughs> ก็ก็มีมีคิวไปไกลแล้วเหมือนกันครับผมก็เป็นเรื่องที่รู้สึกดีใจมากๆเนาะที่แบบว่าเออมีคนติดต่อแล้วก็มีคนแบบว่า ติดต่อแล้วเชื่อใจให้เราทำงานหลายงานมากๆแล้วก็แต่ละงานก็จะมีความแตกต่างกันไปเราก็ถือว่า
อืม
ฝึก วิทวิทเขาเรียกว่าวิทยายุทธ ไม่ใช่ไม่ได้วิทยายุทธนะครับผมก็ฝึกวิชาระเบียบวินัยต่างๆหรือ skill ต่างๆด้วยก็รู้สึกสนุกและ enjoy
จริงๆในแต่ละงานมันมีความตื่นเต้นในทุกๆงานเลยมั้ย
อืม
ทุกงานเลยครับผมโดยเฉพาะงานนี้เลยครับผม
ทำไมอ่ะ
<laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าพี่แพทจะจัดใหญ่มากใช่ พอมาเห็นสเกลงานหรือว่าสิ่งที่เขาตั้งใจทำให้แบรนด์แล้วก็ตัวเราสองคนแล้วก็รู้สึกแบบปลื้มปริ่มในใจลึกๆเหมือนกันก็เลยแบบอาจจะเกรง กว่าปกติ
เหมือนกันครับ ใช่ วันนี้รู้สึกแบบพอเห็นว่า สเกล งานค่อนข้าง ไม่ ไม่ค่อนข้างครับ ก็ใหญ่ ใหญ่พอสมควรเลยก็ ตื่นเต้นครับ <chuckles>
ครับ
เรียกว่ามันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหมคะพี่ซีนุนิวแต่ละงาน
อ่า แล้วแต่แล้วแต่ทางทางแบรนด์เขาจัดมาให้ครับผมแต่ถ้าแบรนด์นี้ก็ ใหญ่นะใหญ่มากๆเลย
ใหญ่ครับ
จริงๆพอแฟนคลับมาดูบ่อยๆเนี่ยเขาคาดหวังเนี่ยเราต้องแบบว่าเตรียมเซอร์ไพรส์ให้เขาตลอดมาในทุกๆงาน
ให้มันไม่เหมือนกันแต่ละงาน
มันมีความกดดันความเครียดเนาะเออเราต้องยังไง
รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้กดดันหรือเครียดขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าในสิ่งที่เรา
อืม อืม
เขาจัดงานนี้ขึ้นมาหรือเราอยากทำโชว์เนี่ยเรารู้สึกอยากทำให้ทุกคน happy แล้วเราก็ happy ที่ได้โชว์เหมือนมาแบ่งปันรอยยิ้มซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ เหมือนเราก็มามอบความสุขให้ทุกคน แล้วในขณะเดียวกันทุกคนก็แบบคอยเป็นกำลังใจให้เราตอนที่เราแบบอยู่บนเวที อย่างเงี้ย เราก็มีความสุขมาก ๆ เหมือนกันครับ
อย่างพี่ซีอาจจะนิ่งๆแต่นุนิวอาจจะมีความตื่นเต้นในทุกๆครั้งที่จะต้อง
ผมก็ไม่นิ่งนะ
<laughs> ก็พี่ซีเออ keep look กัน
คลิปลุกคลิปลุก
<laughs> เอาคลิป
แต่นุนิวก็ดูแบบว่า
ผมจะแบบอาการออกใช่ไหมครับว่าตื่นเต้นเอานิดหนึ่งครับ
อืม เลิกลักนิดนึง
จริง ๆ ก็ทุกงานเลยครับตื่นเต้น วันนี้ก็ตื่นเต้นครับ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับ
อืม
จริงๆมันมีทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยใช่ไหมคะพี่ซี หลังจากนี้
ใช่ครับที่ที่ต่างประเทศก็มีติดต่อหลายที่เหมือนกันครับแบบเป็น fan meet เนาะใช่ก็รู้สึก
อืม
happy นะที่เขาอยากเอาเราแบบไปโชว์แล้วก็มีแฟนคลับที่มีคนมาดูเราไม่ใช่แค่คนไทยนะครับ
พองานแน่นอย่างนี้การดูแลตัวเองพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงกันบ้าง
อืม สุขภาพเราต้องยังไงบ้างในแต่ละคน
มามิเลยครับผม
อ่า
<chuckles> ใช่
<laughs>
เลยครับ
ใช่ก็มีมามินะครับผม
เป็นตัวช่วยใช่ครับ
ตามสูตรเลย
เป็นตัวช่วยที่สำคัญ
ใช่ตัวที่หนูเลือกแล้วก็ตัวที่เฮียเลือกแล้วก็ตัวอื่นก็ดีด้วยครับผมก็อยากให้ลองใช้กันแล้วก็ ส่วนหลักๆก็เป็น basic ในการทานอาหารให้ครบแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอครับ แต่ใดๆก็คือต้องมีความสุขก่อนในการทำงาน everything ใดๆที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยเราต้องแบบ happy ก่อนเราจะได้แบบว่าไม่เครียดไม่มีสารอะไรหลั่งความเครียดมาทำให้หน้าเราดูโทรม
อืม ใช่ครับ อย่างเวลามาเจอซนๆทุกคนก็เราก็จะหลั่งสารที่แบบทำให้เรามีความสุขออกมา
มันมีวิธีหลั่งยังไงลูก
ก็
หลั่งสารที่มีความสุขอะลูก
นั่นสิครับ นั่นสิครับ
ก็ตกใจว่ะ
เป็นคำเปรียบเปรยครับผมแต่จริงๆจริงๆคงเป็นออกไปลึกเกินไปครับผม
เออ มันสร้าง energy ยังไงให้เรารู้สึกว่ามันต้องแบบมอบเต็มมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกครั้งที่เจออะในแต่ละคนมีวิธีสร้างยังไง
ครับ อืม
แต่ละคน
เหมือนผมรู้สึกว่าแค่เราได้เจอพวกเขาแล้วเวลาที่แบบทุกคนยิ้มแล้วก็ส่งเสียงเฮฮามาให้พวกเราอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกแบบมีความสุขมากๆแล้วจริงๆอยากอยากพูดคุยกับพวกเขาให้นานๆด้วย
อืมพูดสักแบบปีหนึ่งเลย
โอ้โฮพูดปีหนึ่งไม่กินข้าวไม่อาบน้ำไม่ทำอะไรเลย
อันนี้พูดเล่นนะ
แปลว่านอกจากจะมอบความสุขให้แฟนๆแล้วแฟนๆก็เหมือนแบบมอบความสุขส่งกลับมาให้พวกเราด้วยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จริงๆมันเป็นของที่คู่กันครับผมเรารู้สึกว่าการที่เราทำงานแต่ละผลงานหรืออะไรถ้าไม่มีแฟนๆสนับสนุนผลงานหรือว่าซีรีส์หรือว่างานต่างๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่ไม่มีใคร
อืม
<laughs> ก็มีซนๆครับผมมีซันชายมีแฟนคลับนิวเองที่คอยสนับสนุนตรงนี้มันเป็นแรงแรงผลักดันในการทำงานเราแล้วก็ passion ของเรามากๆที่เราจะทำงานต่อหรือว่ามีผลงานในอนาคตต่อ
อย่างวันนี้ครอบครัวซนๆเราใหญ่ขึ้นทุกวันเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกอุ๊ยดีใจอยู่แล้วครับผมรู้สึก
อืม
happy มากๆรู้สึกยินดีมากๆที่ไม่ว่าใครที่เข้ามาใหม่ที่ทำความรู้จักเราหรือว่าใครที่อยู่กับเราก่อนแล้วก็ไปพักผ่อนแล้วก็กลับมาหาเราเราก็รู้สึกแบบดีใจเหมือนกันครับ
กลับมา เอาไปพักผ่อน
ใช่
เอามีมี
<laughs> กลับ
ครับ
พักผ่อน
ไปพักผ่อน
ไปพักผ่อน
เออ
เราเราก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวของพวกเราตลอดเวลาเลยครับ
ใช่ ไม่ว่าเวลาไหน
ใช่ครับอยากให้ครอบครัวของเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วย
เอออย่างแฟนคลับหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องแบบว่าเวลาเราไปไหนแล้วมีคนมารุมทิ้งอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ล่าสุดที่ไปสนามบินอย่างเงี้ยเออคนก็มารุมทิ้งอย่างเงี้ยตรงนี้ทางทีมเรามีความปลอดภัยยังไงบ้างที่ดูแลพวกเรา
ๆอืม ก็จริงๆมันของทางฝ่ายเกาหลีเนาะที่ที่ดูแลเราก็ตอนแรกขาไปก็มีมีการ์ดครับผมแต่ก็ตอนหลังเหมือนเราก็ได้คุยกับทางทีมเกาหลีแล้วว่าเออเดี๋ยวเขาจะครั้งหน้าก็จะมีการ์ดมาดูแลพวกเราแต่ตอนที่เราไปนะตอนนั้นเราก็พยายามแบบช่วยเหลือกันมากสุดไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ อาร์ หรือว่าทีมช่างหน้าช่างผมก็ช่วยกันดูแลแบบสุดๆครับ
ก็คือเอ
อืม
อาร์ กับช่างหน้าช่างผมก็คือเป็นการ์ดให้เราแทนในครั้งเก่า
ใช่ ทุกวันนี้ก็เป็นครับผมใช่
จริงๆมันใช้ชีวิตลำบากนะพอแบบว่าคนอยากเข้าหาเราเยอะมากขึ้นอย่างนี้
ครับ
ใช้ชีวิตลำบากไหมที่จริงเราเรา
อืม ผมไม่ได้มองว่าลำบากครับอืมจริงๆเราก็ดีใจด้วยซ้ำครับที่มีคนแบบรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆครับอืม
อืม ครับผม
แล้วเรามีการดูแลตัวเองยังไงอะคะเวลาที่แบบอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จริงๆเราดูแล ดูแลกันยังไง <laughs> จริงๆเราก็เป็นเราครับผมแล้วก็
แล้วก็ ก็
เขาเรียกว่าอะไรก็เป็นทางอยากให้ทุกคนเหมือนกันสมมติว่ามีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนให้ความร่วมมือกับทางค่ายด้วยเพื่อ
อืม
แบบประโยชน์ของทุกคนแบบตัวเราเองหรือตัวแฟนคลับเองมากที่สุดครับผมก็อยากให้ทุกคน happy ที่เจอเราแล้วก็เรา happy ที่เจอทุกคนเหมือนกันครับผมก็อยากให้แบบให้ความร่วมมือกับทางค่ายด้วยที่แต่ละครั้งที่ประกาศไป
ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าตกใจมากสุดขีดอะไรอย่างงี้มีไหมคะแปลกๆ
ใช่
มีอะไรตกใจด้วย
ที่เข้ามา
อืม
แปลกๆตกใจ
แปลก แปลกเหรอครับ
มันมีเขามีแบบเข้ามาถึงเนื้อถึงตัวเราไหม
อืม
เอ่อก็เห็นบ้างครับเห็นบ้างแต่ไม่ได้บ่อย
อาจจะ อาจจะมีบ้างครับอืม
แบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ถ้าไม่ทันตั้ง ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ อืม
จริงๆมันมีกลัวไหมพอแบบว่าคนเข้ามารุมเยอะๆโดยที่เหมือนเรายังไม่แบบว่าตั้งตัวหรือว่า ไม่มีคนมากันอย่างเงี้ยมันต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้ายังไงบ้าง พี่ซีต้องปกป้องน้องหรือว่าน้องจะปกป้องพี่ดี
ช่วย <chuckles> ช่วยกันปกป้องครับ
ช่วยๆกันครับช่วยๆกัน
ใช่ครับ
อืม
เวลาเจอเหตุการณ์อย่างนั้นเราเราบอกกับเขายังไงบ้างอะ
อืม
บอกกับเขายังไงก็เราก็มีมีการคุยกับทางค่ายครับผมแล้วก็ประกาศจากทางค่ายอืมไม่ว่าแบบอาจจะมีทั้งภาษาไทยอังกฤษหรือว่าภาษาต่างชาติก็ จริงๆก็ให้ทางค่ายประกาศเนาะอย่างที่บอกไปอยากให้ความร่วมมือทุกคนจะได้
อืม
happy ตัวศิลปินตัวแฟนคลับจะได้ happy
อืมใช่
แต่แฟนคลับทุกคนก็เป็นห่วงเราในเรื่องความปลอดภัยใช่ไหม
ครับ หายห่วงได้ครับผมเราก็ช่วยๆกันครับ
อืมอ่ะถามเรื่อง
นุนิวอย่างนุนิวอะค่ะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ที่บ้านแบบเป็นห่วงบ้างไหมเอ่ย
อืม จริง ๆ ยังไม่ค่อยได้คุยเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่เลยครับ แต่ก็เราก็คุยกันเองนี่แหละครับ <chuckles> คุยกับเฮียแล้วคุยกับทางค่ายอยู่เป็นประจำเลยครับ เราก็ ต้องระดมความคิด <chuckles> ไม่ถึงกับระดมความคิดครับ
ดูยิ่งใหญ่เลยนะลูก
เราก็
ไม่ถึงขั้นนั้น
<chuckles> ใช่ครับ อืม แล้วก็ช่วย ๆ กันครับ
อืมอ่ะถามเรื่องหนึ่งเรื่องบัตรของนุนิว
อ๋อ
ที่หมดภายในไม่ถึงห้านาที
ตอนแรกแบบ โอ๊ย <chuckles> ทำไมหมด
ต้องบนด้วยเหรอบนไหม
หมดเร็ว อ๋อ ก็ อืม จริง ๆ ก็แอบบนไว้นิดหน่อยครับว่าแบบว่าถ้าบัตรออนไลน์ครับขายแบบเกิน เก้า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  ใบจะติดปีก
อ่า
ติด ติดปีกโชว์ครับ
เกินแล้วแหละ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไรแล้วครับ แต่ก็ตอนแรกตกใจมากครับที่แบบไม่ถึง ห้า นาทีก็หมดแล้ว เพราะว่าที่นั่งตั้งแบบ สองพัน สองพัน กว่าที่ครับ สองพันสองพันสามร้อย
พัน
สองพันสี่ร้อยกว่า
ที่นั่งสามพัน
สะ
อ้าวสามพันเหรอฮะ
ฮะ สาม
ไม่ใช่สองพันสี่เหรอครับ
สามเลยเหรอครับ อ้าว จริงเหรอครับ อุ๊ย สามพัน เลยเหรอ
อ่ะ take สองใหม่พูดใหม่อ่ะที่นั่งสองพันอ่ะเปลี่ยนเป็นสองพันดีกว่า
อ่าเทคสองครับ
ครับ ก็ ตก ตกใจมาก ๆ ที่แบบ <chuckles> ตกใจมาก ๆ ครับที่อยู่ดี ๆ ไม่ถึง ห้า นาทีก็ขายหมดเลย ที่นั่งตั้งประมาณ สามพัน
อืม
สามพัน ที่นั่งครับ ไม่คิดว่าทุกคนจะ จะมีแบบคนมาหามาดูเยอะขนาดนี้ครับ ทั้งที่เป็น แฟนมีตคอนเสิร์ตครั้งแรกของผมด้วย ก็ตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุดเลย
ถ้าสามพันแล้วติดปีกมันคงไม่พอพี่ว่า
โอ้ต้อง
มีอะไรอีกนอกจากติดปี
ต้องติดเทอร์โบแล้วมั้ง
ติดเทอร์โบติดเจ็ตอุ้ย
เทอร์โบ
เออ
ติดเจ็ตบินขึ้นไปเลยครับทะลุ
หรือว่าเอาสลิง
ทะลุหอไป
เออ
มีสลิงลงมาห้อยลงมาแล้วติดปีก
เออ
แล้วก็บินรอบๆฮอ
บินโอ้ยเฮียทำนะ
เออ เออ
เฮียขอเฮียเฮียเอาเปา
จริงๆพี่ซีมีเตรียมมีเตรียม
ไปไปบินด้วยไป
ก็แล้วกัน
ของขวัญให้น้องไหม
อะไรนะครับ
มีเตรียมของขวัญให้น้องไหมปีแรกที่เรา สนิทกันขนาดนี้
มี มีแน่นอนครับผมก็ ไม่บอกอาจจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่รู้ดีแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้มาด้วยใจ
จริงๆไม่ต้องให้ก็ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ใช่ แต่หนูต้องเซอร์ไพรส์อะไรอย่างหนึ่งแน่
อันนี้คุยกันเองหรือคุยกับพี่เนี่ย
ฮะ
พี่เริ่มงงแล้วเนี่ยพี่เริ่มแบบยังไง
ๆโทษครับ ก็ครับผมก็มีแน่มีแน่นอนครับผมมีแน่นอน
อ่ะถ้าน้องนิวขอพี่ขอเฮียเขาอยากได้อะไร
ถ้าขอเฮียได้เหรอครับ
เออของขวัญนะ
เออมันมีมีอะไรที่อยากได้
เออไม่ได้อยากได้เป็นของครับ
อ่าโอเคไม่ให้
เป็น ไม่ให้ก็ได้แค่
อะไรอยาก
<laughs>
แค่มางานแค่แบบมามาเชียร์มาเป็นกำลังใจให้ก็ก็ดีใจแล้ว
ได้อะไร
ให้เราไปถือป้ายไฟอย่างที่หนูเคยไปถือป้ายไฟที่คอนเสิร์ตเฮีย
แต่เฮียมาอยู่แล้วครับ
แล้วบัตรออนไลน์เนี่ยตอนอ่าเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเฮียตั้งใจจะซื้อเท่าไหร่คะบัตรออนไลน์
ใช่ บัตรออนไลน์อะครับ
มันเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ผมอะผม ผมมากดบัตรจริงครับผม บัตรออนไลน์ไม่ได้แบบเล็งไว้แต่กดบัตรจริงแต่ก็กดไม่ทันเขาเหมือนกันเคยเคยคุยเล่นๆไม่ได้คุยเล่นคุยจริงจังมากว่าถ้ากดบัตรได้เรามาแจกแฟนคลับแต่กดไม่ทัน
กดไม่ทันครับ ก็
เออ
<laughs> กดไม่ทันครับแฟนคลับทุกคนแบบอืมดีใจครับที่ทุกคนให้ความให้ความ
อุ้ยแบบอืม
ให้ความสนใจ
แต่ดีใจแบบแทนแทนหนูมากๆแบบว่าไม่คิดเหมือนกันว่าแบบจะหมดไวขนาดนี้แล้วแบบที่นั่งแบบเยอะมากๆแปลว่า หนูเป็นคนดังแล้วครับ
เฮียด้วยไม่ใช่ผมคนเดียวซะหน่อย
รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนเพราะแอบรู้โชว์มาแล้ว
เตรียมโชว์อะไรไว้ไหมคะแบบแสดงละครไม่เห็นล่าสุดเป็นลมกลางกองถ่าย
โอ้ย โอ้ยอันนี้
อืม
ยังไงอ่ะเราเชื่อสนิทใจเลยอ่ะน่าสงสารเขานะ
โอ้ย ก็ตอนแรกตอน
ไม่โกรธครับไม่โกรธ
ไม่โกรธเนาะ
ตอนแรกก็อืมตอนแรกก็แบบตื่นเต้นมากแบบรู้สึกสนุกครับอยากลองแกล้งเฮียดูเพราะไม่เคยแกล้งแบบนี้เลยแต่ว่าพอแกล้งแล้วแบบเห็นเฮียเป็นห่วงแล้วก็เริ่มไม่อยากแกล้งแล้วครับจริงๆตอนนั้นพอเสร็จแล้วก็รู้สึกแอบรู้สึกผิดนิดนึงด้วยที่แกล้ง
ขอโทษหน่อยไหมขอโทษหน่อยว่าเออ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธขนาดนั้นครับผมเราแค่แบบว่าเอ้ยเป็นห่วงอะไรอย่างนี้มากกว่า
อืมโทษครับ
อุ้ยขอโทษทำไมอ่ะ
เออเป็นลมว่ะ
<laughs> สรุปครั้งหน้าเฮียแกล้งผมบ้างแล้วนะ
โอเคครับ
ก็คุยคุยเล่นกันอยู่ถ้าครั้งหน้าหนูแกล้งหนูเฮียไม่เชื่อนะ
อินเสิร์ตครับ
อืม
เอาเลยค่ะเอาทุกคนรีบถ่ายนะน้องรีบจ้า
ได้ครับ
อินเสิร์ต